ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเฮียหวน Paisarn Technic นะครับก็จะมาให้ดูวิธีการครับ รถ D-Max Mu-X รถ Mu-X นะครับหรือว่ารถ D-Max All New นะครับ Mu-X นะครับเรียกไม่ถูกเลย ที่มีจอหลังหรือจอเพดานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เวลานะครับที่เรานะครับจะใส่จอ Android ครับเราก็ต้องมีการมีใช้ชุดแปลงนะครับเพื่อให้มันใส่จอได้ ต่อยังไงครับวันนี้นะครับช่างเล็กนะครับ Paisarn Technic ครับก็จะมาให้ดูวิธีการต่อกันนะครับ ช่างเล็กจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่น Mu X นะครับ ถ้าเป็นจอเพดานเขาจะต่อระบบไฟของเขาไว้อยู่แล้ว เรามาแปลงแค่ระบบสัญญาณภาพที่ขึ้นไปจอหลังนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กเล็กๆครับที่มีสาย 3 เส้น จะมีสีเหลือง 2 สีฟ้า 1 นะฮะ ตัวนี้เราใช้เป็นพวกสายสัญญาณ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับสายชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นคีย์ภาพจะอยู่ตรงกลางนะครับ คีย์กาวจะอยู่ด้านข้างครับ ตัวนี้ก็คือ ต่อเสร็จภาพก็สามารถจ่ายขึ้นไปจอบนได้ ใช้งานได้ปกติเลยครับ โอเคนะครับ
ครับ เข้าใจไหมครับก็ไม่เข้าใจให้พี่เล็กอธิบายทีสายสีเหลืองมี2เส้นนะครับแต่เราจะเลือกใช้1เส้น
ใช่ครับ ฝั่งใดก็ได้
ครับ
ตัวนี้
ฝั่งใดก็ได้ครับเส้นสีกลางคือเส้นสายสัญญาณนะครับ
สัญญาณภาพ
ครับ เข้าใจนะครับโอเคนะครับวันนี้ครับช่างเล็กนะครับก็อธิบายให้ดูอย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อให้คุณนะครับไปต่อเองได้ครับสำหรับที่ท่านที่ซื้อจอมาต่อเองนะครับ วันนี้ผมเฮียหวน Paisarn Technic นะครับ
ผมช่างเล็ก Paisarn Technic ครับ
ครับสวัสดีครับ